สวัสดีค่ะ พบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ ร้านขายรถไถมือสอง ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะ รุ่นคูโบต้าทั้งหมด สาม คันค่ะ ก็จะมี แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ สอง คัน แล้วก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อีก หนึ่ง คันค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูคันแรกกันเลยนะคะ รุ่นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สี่สิบ แรงนะคะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มี สอง ชิ้นด้วยกันค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ คันนี้ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะคะ ราคานะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ เบาะเดิมไม่ขาด หลังคานะคะ ก็เป็นหลังคาเดิมค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงค่ะ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงไม่เดิมแท้นะคะ ผานก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ผานตาช้างนะคะ ผานหกใบยี่สิบสองค่ะ โครงผานทางร้านเก็บสีเก็บสวยให้นะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดนะคะ เป็นเครื่องยนต์สามสูบค่ะ เดินหน้าแปดเกียร์ ถอยหลังแปดเกียร์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเครื่องนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ พี ที โอ ค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องไม่ไอนะคะ น้ำไม่ดันค่ะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้เข้าบ้านสวยๆค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มี สอง ชิ้นด้วยกันค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หากท่านใดนะคะที่กำลังมองหาปรับสภาพนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ค่ะมาดูที่คันต่อไปนะคะ คันนี้ก็เป็นรุ่น แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะคะ สี่สิบ แรง คันนี้นะคะเป็นสีเดิมสภาพเดิมทั้งคันค่ะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ จดทะเบียนค่ะปี หกสอง ค่ะ จดทะเบียนปี หกสอง เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มี สอง ชิ้นด้วยกันค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ราคานะคะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนั้นนะคะ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะคันนั้นปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยนะคะ ส่วนคันนี้เป็นสีสันเดิมสภาพเดิมค่ะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานค่ะ เบาะใหม่ค่ะ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิม ชั่วโมงการใช้งานนะคะ คันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงไม่เดิมแท้ค่ะ ในส่วนของตัวผานนะคะ ก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ผานตาช้างนะคะ ผานห้าใบยี่สิบสองค่ะ ใบผานก็ถือว่าใช้งานได้อีกยาวนาน ด้านหลังแห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดนะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งาน ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาสีสันเดิมสภาพเดิมนะคะ ในราคาเบาๆนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์สามสูบค่ะ เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์นะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะคะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปีหกสองค่ะจดทะเบียนปีหกสองเล่มชุดโอนครบนะคะอุปกรณ์ก็มีสองชิ้นด้วยกันค่ะมีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะสีเดิมสภาพเดิมทั้งคันค่ะราคานะคะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะมาดูที่คันสุดท้ายนะคะรุ่นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะห้าสิบแรงค่ะคันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปีหกสามค่ะจดทะเบียนปีหกสามเล่มชุดโอนครบนะคะอุปกรณ์ก็มีสองชิ้นด้วยกันค่ะมีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ คันนี้ราคานะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะสีเดิมสภาพเดิมทั้งคันค่ะลูกค้านะคะที่กำลังมองหาห้าสิบแรงนะคะก็คันนี้เลยนะคะ เบาะไม่ขาดค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึม ชั่วโมงการใช้งานนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงค่ะ คันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะคะ ไมล์เดิมแท้ค่ะ ในส่วนของตัวผานนะคะ ก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผานหกใบยี่สิบสี่ค่ะ ผานหกใบยี่สิบสี่ ใบผานก็ถือว่าใช้งานได้อีกยาวนานนะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มี สอง ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ห้าสิบ แรงนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบค่ะ เดินหน้า แปด เกียร์ ถอยหลัง แปด เกียร์นะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะ อยากสอบถาม สาม คันนี้นะคะ ก็โทรติดต่อค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ค่ะ ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเราก็มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาอิซูกิ หรือว่าแม็กซี่ค่ะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ ผานบุกเบิก ผานขุดมัน และผานยกล่อง ที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ค่ะ ร้านเราติดถนนเส้นสี่เลนนะคะ เส้นกันทรมกันทรลักษ์ค่ะ ร้านเรามีสองฝั่ง ฝั่งนู้นที่เป็นร้านเดิมนะคะ กับฝั่งนี้นะคะ ที่เป็นร้านใหม่ค่ะ ค่ะ ถ้าป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ป๊อปปี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ